สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับ ท่านที่เข้ามารับชมครับ สำหรับเช้านี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ กับ เรื่องราวการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์เพื่อความยั่งยืน ณ สวนวนเกษตรพินแคนนะครับ วันนี้นำสาระความรู้มาแลกเปลี่ยนพี่น้องเช่นเคย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกร ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับผมพี่น้องครับ ก่อนที่ทุเรียนจะเจริญเติบโตนะครับ บ่าวก้องจะมา แนะนำหรือว่ามา พาพี่น้องมาเยี่ยมชม การเสริม การปลูกทุเรียนด้วยฝรั่งกิมจูนะครับ เป็นหยังจึงเลือกฝรั่งกิมจู เนื่องจากว่าฝรั่งกิมจู มีรสชาติที่ หวานอร่อยนะครับ บ่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด มีเท่าใดก็ขาย บ่พอนะครับพี่น้อง บ่าวก้องพนมไพรก็เลย ได้ตัดสินใจเอาฝรั่งกิมจู มาปลูก รอนะครับ ระหว่าง ร่องแปลงทุเรียน ที่รอการเจริญเติบโตนะครับ ตอนนี้ได้ลงไปแล้ว 9 ต้น 12 ต้นนะครับ 12 ต้น 4 แถว 4 3 12 ก็ถึงช่วงเวลา ที่จะ ได้ทำการมา ตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งสางกิ่ง ทำความสะอาด โคน นะครับ ให้กับฝรั่งนะครับ ถามว่าเป็นหยัง จึงเลือก ฝรั่งนะครับ ที่บ่าวก้องได้นำเรียนไปในเบื้องต้นเนาะ แม้แต่ว่า ตัวเฮาเองนะครับ ตัวเฮาเองเฮาก็มัก ชอบทาน นะครับ ชอบกิน ฝรั่งกิมจูนะครับอยู่แล้ว ก็เลยได้เลือกนะครับ แล้วก็มีเครือข่ายที่ เกษตรอินทรีย์พนมไพร เพิ่นได้ทำการนี่ครับ ระหว่างร่องทุเรียน เฮาก็จะเสริมด้วย ฝรั่งกิมจูนะครับ เพิ่นประสบความสำเร็จนะครับ เฮาคิดว่าเฮาน่าจะมีพี่เลี้ยง มีพี่เลี้ยงในการปลูก ถามว่ามันจะไปแย่งตลาดเพิ่นบ่ นะครับ ตอบได้เลยครับว่าบ่เพียงพอ เพิ่นยังแนะนำมาว่า ให้ปลูก ซอยเพิ่นนำนะครับ เพิ่นมี พื้นที่ปลูกอยู่ 4 ไร่ จำหน่ายในเขตอำเภอ จำหน่ายออนไลน์บ่เพียงพอ ต้นนี้ก็ได้รับการใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ก็เลยว่า ในระหว่างที่รอนะครับ ในระหว่างที่รอทุเรียนเจริญเติบโต เฮาจะก็ควรที่จะหา พืช ผลไม้ เป็นผลไม้ที่หากินง่ายนะครับ พืช นะครับ ว่าจะเป็นเรื่องของกล้วยนะครับนะ กล้วยกับปลูกสำหรับ บังแดดให้กับน้องทุเรียน เวลาออกเจริญเติบโตมาเฮากะ สามารถที่จะเก็บบริโภคและก็จำหน่ายได้ในชุมชน ฝรั่งกิมจูคือกันครับ คันเพิ่นออกผลผลิตมา เฮากับบริโภคและก็จำหน่ายในชุมชนได้ ที่สำคัญ เฮาสามารถขยายกิ่งพันธุ์นี่ครับ ขยายกิ่งพันธุ์นี่ เพื่อเป็นการสร้างรายได้หรือว่าจะเอาไปปลูกเพิ่ม ในพื้นที่ของเฮาได้นะครับ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมา เบิ่งการ สางโคน นะครับ สางโคน ฝรั่งกิมจู ตอนนี้ก็จะทำการ กิ่งนี่ก็จะทำการตอนกิ่งไว้นะครับ เนื่องจากว่า เป็นกิ่งกระโดงเสียดาย ฝรั่งกิมจูเนี่ยเดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวก้องจะ พาพี่น้องมาทำการ ตัดแต่งนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดออกนี่ตัด ตอนกิ่งตัวนี้ออกนะครับเฮาก็ เฮ็ดให้มันเป็นทรงพุ่มนะครับเฮ็ดให้มันเป็นทรงพุ่มเนื่องจากว่า ฝรั่งนี่ได้รับข้อมูลมาว่า ยิ่งตัดนะครับ เขาจะแตกเป็นทรงพุ่ม มีการเจริญเติบโตที่สวยงามนะครับ ก็เลย นี่ครับต้นหนึ่งครับต้นหนึ่ง ที่เฮา ได้ทำการปลูกไว้อาจจะเพิ่มผลผลิต ให้เฮาได้ในระหว่างร่องทุเรียนเฮาก็ปลูกเสริมไปนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งได้ฝรั่งมาใหม่ หงเป่าสือ ซึ่งได้รับการแบ่งปันมาจากเครือข่ายคือกัน ตอนนี้ปลูกใหม่เลยบ่ทันได้กล้า สางโคนเพิ่นนะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือ เป็นหยังจังเลือกตัวนี้มาแซมเนื่องจากว่า ต้องการที่จะ ได้ อยากได้ต้นพันธุ์เพิ่นนะครับอยากได้ต้นพันธุ์เพิ่นมาขยายต่อ ซื้อมาแบ่งปันมา ต้นละ200 บาท ถามว่าแพงบ่ กะตอบได้ว่า เฮามักเนาะเฮาลองเบิ่งเฮามักว่าเฮาอยากลอง ก็เลยบอกว่าบ่น่าจะมีปัญหา เฮาปลูกเจริญเติบโตแล้วปุ๊บเฮาก็สามารถที่จะ ขยายพันธุ์ไปปลูก บริเวณรอบสวนได้นะครับ บริเวณรอบสวนช่วงนี้ก็หกพี่น้อง หกแต่ว่าบ่ทันได้ทำการตัดสางหญ้านะครับ นี่ครับ ดีกว่าเราจะปล่อยพื้นที่ให้ ว่างเปล่าเนาะเราก็เสริม ฝรั่งไป แทรก บริเวณร่องถนนร่อง ทุเรียนเพื่อให้ เราสามารถที่จะสร้าง รายได้จาก การปลูกฝรั่งได้นะครับตอนนี้ กล้วย พืชพี่เลี้ยงของ ทุเรียนก็เริ่ม ให้ผลผลิตแล้วนะครับ เฮาก็ใส่พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะพี่น้อง ระหว่างที่รอทุเรียนใหญ่ หรือบ่ใหญ่ก็ว่ากันไป <laughs> บ่ใหญ่ก็ว่ากันไปเนาะ นะครับ ตามแนวทางที่เฮาได้ วางเป้าหมายไว้นะครับนี่ ฝรั่ง กิมจูนะครับก็จะปลูกให้ทิ้งระยะตลอดแนว ช่วงนี้ก็ มีหญ้ารกแน่นะครับก็ตัดหญ้าไปให้งัวนำ เนื่องจากว่าได้มีการเลี้ยงงัวนำเพื่อที่จะ เอา ขี้งัวมาเกื้อกูลกันในระบบฟาร์มนะครับเนาะ สำหรับเช้านี้ก็ ก่อนที่จะไปทำงาน พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ตอนเช้าๆแล้วก็มาแลกเปลี่ยน ให้มุมมองให้แนวคิด ในระหว่างที่รอทุเรียนใหญ่เฮากะ ปลูกฝรั่ง เสริมไปนะครับ เพื่อที่จะ บ่ให้น้ำมันหล่นถิ่มซื่อๆเนาะ รอบวงรัศมีน้ำเนี่ยครับนี่ รัศมีของทุเรียนลงนี่น้ำลง น้ำรดทุเรียนลงนี่เฮากะ ปลูก ฝรั่งเพื่อรับประทานแล้วก็ เป็นอาชีพสำหรับ เสริมนะครับ สำหรับเช้านี้ก็ ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ พี่น้องเกษตรกรนะครับเป็นทางเลือกที่จะ พัฒนาพื้นที่สวน นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เหมาะแก่การ ปลูกพืชนะครับปลูกผัก เนื่องจากว่าหมดฝนแล้วก็อากาศหนาวเข้ามา ก็เป็น เวลาที่เหมาะสมกับการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ สำหรับเช้านี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับเนาะ ฝากกดติดตามกดแล กดไลค์กดแชร์ นะครับแต่เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เช้านี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ